อ่ะ ข้อที่มีนาห้าสองนะครับ เขาบอกว่าอะไรกำหนดให้ P Q R เป็นประพจน์นะครับ โดยที่เขาบอกว่าไอ้ก้อนหน้ากับก้อนหลังเนี่ยทำไมนะ สมมูลกันปะ สมมูลกันไหมอ่ะ ถ้าสมมูลกันแปลว่าสิ่งที่พี่ได้ได้ว่าอะไรบ้าง ก็เริ่มครับ ก้อนหน้ากับก้อนหลัง สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาก็คือเปลี่ยนก่อนท่าแล้วเนาะ พี่ได้ว่าเป็น P แล้ว อันนี้เป็นอะไรนิเศษ P หรืออะไรนะ Q หรือ R ปะ อ่ะกับอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วนะนิเศษ P หรือ Q หรือ R อันนี้เดี๋ยวพี่ขอย้ายก่อน แล้วได้ว่าไงต่อ อันนี้ไม่ยากกอไก่ เจอท่าแล้วอีกทีหนึ่งปะ งั้นก็ได้เป็นนิเศษ P หรือปะ แล้วก็หลังทั้งคู่ปะ
ค่ะ
โอเคครับ อ่ะ แล้วก้อนขวาได้เป็นเท่าไหร่ นิเศษ P หรือ Q หรือ R ปะ อือฮึ เพราะฉะนั้นอันนี้หรือหมดปะ ถ้าหรือหมดเรายุบออกได้เลย และปรากฏว่าพิงได้ว่าไง พี่ตรงกันปะ ตรงกันถูก อันนี้มันยุบได้ เพราะว่าเนื่องจากว่าหน้าตาเหมือนกัน ยุบ พี่ใช้คำว่ายุบนะ แสดงว่าข้อนี้พี่ตอบสมมูลกัน ข้อหนึ่งนะ ตอบถูกครับ โอเคนะ ต่อไป
ค่ะ
ไปต่อครับพี่ อีกข้อหนึ่งครับ ขอไข่ เขาถามว่าอะไรนะ สมมูลกัน โอ้ย หวานเจี๊ยบ P และ อันนี้นิเศษ P หรือ R ครับ แกก็หลังได้เป็นอะไรนะ นิเศษ Q หรือ P ปะ หรืออะไรอีก นิเศษ P หรือนิเศษ R ปะ อืม เพราะฉะนั้นอันนี้พี่ขอจัดด้านหลังก่อน ตัวหนอนแจกกระจายก่อน P และ R ปะ ถูกไหม
อืมฮึ
อ่ะ แล้ว อ้าว คราวนี้พี่ แล้วไงต่อ เอ่อ อันนี้ อันนี้ได้ว่าพี่มันจะกระจายไงวะ มันกระจายแล้วไม่น่ารอดมั้ย มันน่าจะเหมือนกับการแจกกระจายมั้ง
ไม่
มันจะได้เป็น P และนิเศษ Q มั้ง มันดึงตัวร่วมไม่น่าจะใช่นะ หรือต่อไปเป็นอะไรนะ P และ R ปะ สิ่งที่พี่จูได้ออกมาคืออะไร อันนี้ P เอ่อ แป๊บนึงนะ P และ P และปะ อันนี้ก็ P
อืม
แต่เนี่ยมัน P หรืออะ มันไม่ตรงตัวเดียว
ก็เลย
งั้นแปลว่าไม่รอดก็คือผิดถูก ไม่เท่ากัน งั้นแปลว่าพี่ตัดทิ้ง แสดงว่าข้อนี้ก็ตอบ
สอง
เอ่อ หนึ่งถูกสองผิดครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้หนึ่งถูกสองผิดนะครับ ไปต่อ
ครับ